มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผักอีรุ่น เดือนกว่าพี่น้อง เฮาปลูกสิ้นเดือนมีนา อันนี้ก็ได้เดือน มื้อนี้ก็วันที่ 10 พฤษภา ได้เดือนกับ 10 มื้อ มึงเพิ่นจะได้จักคืบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 7 คืบกว่าพี่น้อง เดือนกว่าได้ 7 คืบกว่า รุ่นนี้มี 12 ต้น แต่ว่าตายไปต้นหนึ่ง ตายไปต้นหนึ่ง เหลือ 11 ต้น ซึ่งก็สิขึ้นค้างนำกันนี่แหละพี่น้อง รอบแรกบ่กล้าซื้อหลาย ซื้อเพิ่นมาห้าต้นบ่เสียหาย อันนี้บ่เสียหาย เหลือเบิดจ้ะ รอดหมด อันนี้บ่รอดกะ มันมีอุปสรรคเนาะพี่น้อง มึงใส่ไม้ข้างเดียว มันมีอุปสรรคก็คือหมา หมาแล่นมาหยอกกันใส่ กัดกันใส่ มันก็เลย นั่นล่ะค่ะ นี่คือต้นเพิ่นที่เอามาซ่อม นี่ก็ซื้อมาพร้อมกันเด้อค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งคือกัน แต่ว่านี่ล่ะคือแต่ละต้นแต่ละกิ่งพันธุ์มันบ่เสมอเนาะ ของหมู่เข้าไปเจนนี่แล้ว อันนี้กำลังได้ฟื้นตัว นี่ก็สิเกี่ยวแก่กับกิ่งพันธุ์เพิ่นบ่ เฮาก็ไปซื้อเพิ่นมาเนาะ กับกิ่งพันธุ์เพิ่นบ่ว่ามันอ่อนมันแก่ นั่นล่ะค่ะ วิธีเลือกก็ที่ต้องเลือกเอากิ่งที่มันดำๆ ตั๊วเนาะพี่น้อง การไปซื้อเพิ่นกิ่งดำแน่กับมันใหญ่ๆ แน่เนาะ วิธีเลือก นี่ก็มาให้เบิ่งความเจริญเติบโตเนี่ย ปลูกรุ่นเดียวกัน ต้นนี้ก็ นี่ วิธีเลือกซื้ออีกเด้อพี่น้อง โอ้ย เว้าไปมันยาวแล้วตัวนี้ มันยาวแล้ว 2 นาทีกว่าแล้วพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เบิ่งเนาะ เอาบอกหน่อยนึง วิธีเลือกซื้อกะ อันกิ่งชำเพิ่นนี่ ให้ได้มีสองยอดแฮ่งดีเด้อพี่น้อง คือต้นนี้ นี่คือต้นนี้เนาะ มันแตกยอดออกมาสองข้างนี่ พอขึ้นมามันก็จะได้หลาย ได้หลายยอดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ซอยจับเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นขึ้น บางเทื่อเพิ่นก็ลมพัดลมหยังแหน่ มันก็สิตกเนาะ สิซอยจับเพิ่นขึ้น สำหรับคลิปมารายงานผักอีลุ้นรอบสอง อันนี้ก็คือเดือนกว่าปลูกปลายเดือนมีนาเนาะจ้ะ มีนา 68 12 ต้น รอด 11 เสียไปต้นหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ยาวแล้ว สวัสดีค่ะ